إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวของพวกเราให้พ้นจากความเลวร้ายทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานเตือนให้พวกเราระวังจากหลายสิ่งหลายประการด้วยกันซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเรานั้นมันคือสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความเสื่อมเสียนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศและการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตือนพวกเราและนับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายและเลวร้ายนั่นก็คือการทำตามอารมณ์ เพราะว่าการทำตามอารมณ์ของเรานั้นบั้นปลายของคนที่ทำตามอารมณ์นั้นเขาจะพบกับจุดจุดจบที่เลวร้ายทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และเมื่อใดก็ตามที่เราทำตามอารมณ์ของเรานั้นการทำตามอารมณ์จะเป็นสาเหตุที่จะนำพาพวกเราไปสู่การหลงทางอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอัฟรออัยตะมุฮัมมัดเจ้าไม่เห็นหรือมานิตตะคซะอิลาฮะฮูฮาวา เจ้าไม่เห็นหรือว่าคนที่เขายึดเอาอารมณ์ของเขาเป็นพระเจ้าแปลว่าอารมณ์ของเขาว่าอย่างไรเขาก็จะทำตามอารมณ์ของเขาแม้ว่าอารมณ์ของเขาจะทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูล อัลลอฮ์บอกว่าวะอัฎลละฮุลลอฮุอะลาอิลมิน และเมื่อเขาทำตามอารมณ์ของเขาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้คนคนนั้นหลงทางอะลาอิลมินหลงทางตามความรู้ที่พระองค์ทรงรู้ตั้งแต่อดีตกาลว่าคนคนนี้เขาทำตามอารมณ์ของเขาและณวันนั้นเขาจะหลงทางอัลลอฮ์ตะอาลาจึงทำให้คนคนนั้นหลงทางอันเนื่องมาจากการที่เขาลงมือกระทำความชั่วนั้นนั้น อัลลอฮ์บอกว่าคอตะมาอะลาซัมอิฮิวะกัลบิฮิและเมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทับตาลงบนที่หูของเขาและหัวใจของเขาวะจะอะลาอะลาบะศอริฮิกิชาวะและอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้มีสิ่งมาบดบังการมองของเขาฟะมัยยะฮดีฮิมินบะอดิลลาห์แล้วผู้ใดกันเล่าที่จะชี้ทางนำให้แก่เขานอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาอัฟลาตะซักกะรูนฉะไหนพวกเจ้าจึงไม่คิดจึงไม่ใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวไว้ในอายะหนึ่งบอกว่าฟะอิลลัมยัสตะญีบูลักมุฮัมมัดหากว่าพวกเขา คนที่พวกเจ้าเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาห้ามปรามพวกเขาสั่งใช้พวกเขาหากพวกเขาไม่ตอบรับไม่ปฏิบัติตามเจ้าแล้วเนี่ยฟาอาลัมมุฮัมมัดเจ้าจงรู้ว่าอันนะมายัตตะบิอูนะอะฮวาอะฮุมเจ้าจงรู้ว่าการที่พวกเขาไม่ปฏิบัติตามเจ้าไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่เชื่อว่าเจ้าเป็นนบีแต่สาเหตุอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาปฏิบัติตามอารมณ์ของพวกเขาว่ามันอัฎลลุมิมมันอิตตะบะอะฮวาฮุบิฆอยริฮุดัมมินัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจึงถามบอกว่าและผู้ใดกันที่จะหลงทางหลงทางห่างไกลและเลวร้ายยิ่งไปกว่าคนที่ทำตามอารมณ์ของเขาโดยที่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางนำของพระองค์อินนัลลอฮะลายะฮดี ลายะฮดิลกอมัลซอลิมีนและแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ชี้ทางนำให้แก่กลุ่มชนที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและการกระทำการทำตามอารมณ์ของตัวเองนั้นยังเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศเพราะคนที่ทำตามอารมณ์ของเขาคนคนนั้นได้ทำลายตัวเขาแล้วพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงสามประการที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศและท่านรอซูลก็กล่าวขึ้นบอกว่าฟะชุฮุนมุตาอุนคนแรกหรือการงานแรกที่จะนำพาเราไปสู่ความพินาศคือความตระหนี่ถี่เหนียวคนขี้เหนียวขี้เหนียวถึงขนาดที่ว่าเห็นใครมีอะไรได้อะไรอยากจะมีอยากจะได้เหมือนกับคนคนนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่กล้าและไม่ยอมที่จะใช้จ่ายไม่ยอมที่จะบริจาคออกไปจากตัวของเขาคนที่สองวะฮาวานมุตมุตตะบะคนที่สองคือคนที่ปฏิบัติตามอารมณ์ของตัวเองและคนคนนี้แหละการกระทำนี้แหละก็เป็นหนึ่งในสามการงานที่จะนำพาไปสู่ความพินาศและประการที่สามวะอิอญาบุลมารอิบินัฟซิฮินั่นก็คือการที่เราหลงตัวของเราเองหลงว่าเรามีอำนาจหลงว่าเรามีความรู้หลงว่าเราเป็นคนดีหลงว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จนกระทั่งว่าเมื่อเราหลงแล้วเราคิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่นแล้วและความคิดและความเชื่อนั่นแหละมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับการทำตามอารมณ์ของเรานั้นมันคือการกระทำทุกชนิดที่ทำไปแล้วมันค้านมันฝ่าฝืนมันไม่ตรงกับความเป็นจริงและความถูกต้องไม่ตรงกับสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งใช้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการปฏิบัติหลักความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติในศาสนา สิ่งใดที่มันตรงกับอารมณ์ของเราเราเลือกปฏิบัติแต่สิ่งใดที่มันไม่ตรงกับอารมณ์ของเราเราไม่ทำถึงขนาดที่ว่าเรื่องบางเรื่องศาสนาอนุญาตให้ทำได้เราบอกว่าทำไม่ได้เพราะมันไม่ตรงกับอารมณ์ของเราเรื่องบางเรื่องศาสนาห้ามแต่เราบอกว่าทำได้เพราะมันตรงกับอารมณ์ของเราดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราไม่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลากันนั้นหรือพี่น้องศาสนาเป็นของเราเหรอ ศาสนาเป็นของเราอยากจะทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ของเราใช่ไหมพี่น้องไม่ใช่ครับศาสนาเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ดังนั้นเมื่อใดก็ตามการงานใดก็ตามที่มีอารมณ์ของเราเข้าไปอยู่ร่วมการงานนั้นๆจะมีแต่การงานที่เลวทรามจะเป็นการงานที่เสื่อมเสียจะเป็นการงานที่ส่งผลร้ายต่อตัวเราและคนรอบตัวเราทั้งหมดถึงแม้กระทั่งความรู้ก็ตามหากว่าความรู้ของเรามีการรู้และปฏิบัติตามอารมณ์ของเราความรู้ของเราที่ทำโดยการตามตามอารมณ์นั้นมันจะนำพาไปสู่การกระทำในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมมันจะนำพาไปสู่การหลงทางแม้กระทั่งการปฏิบัติอิบาดะห์หากว่าเราปฏิบัติอิบาดะห์ตามอารมณ์ของเราเราจะเป็นคนที่โอ้อวดและหวังอยากจะได้ยินอยากจะให้คนเห็นในสิ่งที่เรากระทำและสิ่งที่เรากระทำและกระทำโดยการที่เรานั้นทำตามอารมณ์มันจะทำให้เรานั้นทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และเมื่อไรก็ตามที่เราตัดสินในเรื่องหนึ่งเรื่องใดโดยที่เราตัดสินตามอารมณ์ของเราการตัดสินของเราตามอารมณ์มันจะนำพาเราไปสู่การอาธรรมการข่มเหงการไม่มีความยุติธรรมและเมื่อไรก็ตามที่จรรยามารยาทของเราเราเลือกที่จะมีมารยาทตามอารมณ์ของเราการที่เราทำตามอารมณ์มันจะนำพาพวกเราไปสู่การละโมบโลภมากสิ่งที่มีอยู่ในดุนยามันจะนำพาพวกเราไปสู่จรรยามารยาทที่เลวทรามที่ศาสนาได้เตือนและได้ห้ามและได้สั่งใช้ให้พวกเราออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวคำพูดหนึ่งบอกว่า อินนะอัควฟะมาอะตะคาวฟุอะลัยกุมอิสนะตาน ท่านอาลีบอกว่ามีอยู่สองสิ่งที่ฉันกลัวเหลือเกินว่ามันจะเกิดขึ้นกับพวกท่านประการแรกคือตูลุลอามันการลุ่มหลงในดุนยาสองวัตติบาอุลฮาวาการทำตามอารมณ์ฟะอัมมาตูลุลอามันฟะยันซียัลอาคิเราะห์เมื่อไรก็ตามที่เราลุ่มหลงดุนยาเราจะลืมโลกอาคิเราะห์วะอัมมัตติบาอุลฮาวาฟะยะซุดดุอานิลฮักกิส่วนการทำตามอารมณ์การทำตามอารมณ์นั้นมันจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางเราและขวางกั้นเราจากการที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและสัจธรรมและความดีงามดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับการทำตามอารมณ์นั้นมันคือบาลามันคือความเลวร้ายมันคือความชั่วร้ายถึงขนาดที่ชาวสะลัฟบางท่านกล่าวบอกว่าอัลฮาวาดาอุนการทำตามอารมณ์นั้นหรืออารมณ์ใคร่ของเรานั้นมันคือโรคร้ายวะมุคอลาฟะตุฮูดาวาแต่การที่เราฝืนอารมณ์ของเราไม่ทำตามสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่มันขัดกับหลักการของศาสนานั่นคือยารักษา รักษาการอยากทำตามอารมณ์โดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับคนที่จะมีความสุขที่สุดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์คือคนที่เมื่อไรก็ตามที่เขาปรารถนาอยากจะคิดอยากจะพูดอยากจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันค้านกับหลักการของศาสนาและเขาคอยยับยั้งความรู้สึกหรือความอยากตัวนั้นเอาไว้อารมณ์ตัวนั้นเอาไว้คนคนนั้นคือคนที่มีความสุขที่สุดดังนั้นนี่แหละคือสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่าคนที่มีอีมานที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เขาจะต้องพยายามอดทนอุตสาหะพยายามขัดเกลาตัวของเขาพยายามต่อสู้กับตัวเองเพื่อที่จะให้รอดพ้นจากการทำตามอารมณ์ที่จะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศและยังมีการงานหลายประการด้วยกันซึ่งเป็นการงานที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นออกห่างจากการทำตามอารมณ์ของเราประการแรกนั่นคือการที่เราจะต้องเป็นคนที่มีความจริงใจต่ออัลลอฮ์และเมื่อไรที่เราจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราจะต้องตั้งมั่นอย่างแท้จริงประการที่สองเราจะต้องมีความอดทนเพราะคนที่เขาไม่มีความอดทนเขาจะไม่สามารถระงับและยับยั้งไม่ให้ตัวของเขาทำตามอารมณ์ที่อยู่ในหัวใจของเขาประการที่สามเราจะต้องพยายามต่อสู้กับตัวของเราเองเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัลลดีนะญาฮะดูฟีนาและบรรดาผู้ที่ต่อสู้อดทนในหนทางของเราละนะฮดียันนะฮุมซุบุละนาแน่นอนเราจะชี้ทางนำหนทางต่างๆของพวกเราของเราให้แก่คนเหล่านั้นวะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีนและแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดีและประการที่สี่เราจะต้องนึกและใคร่ครวญถึงบั้นปลายอันเลวร้ายและจุดจบอันน่าเจ็บปวดสำหรับคนที่ชอบที่จะทำตามอารมณ์ของตัวเองและประการสุดท้ายเราจะต้องวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินมุนกะรอติลอัคลากวัลอามาลิวัลอะฮวาโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการมีจรรยามารยาทที่เลวทรามให้พ้นจากการงานที่ชั่วช้าให้พ้นจากการทำตามอารมณ์ที่เลวทรามด้วยเถิดอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับผู้ใดก็ตามที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาโดยการกระทำตามอารมณ์ความอยากของเขา เขาอยากทำอะไร ปรารถนาอะไรอารมณ์ต้องการสิ่งใดที่มันค้านกับหลักการศาสนาคนคนนั้นทำตามอารมณ์ตลอดคนเหล่านั้นเมื่อวันที่เขานอนอยู่ในหลุมฝังศพเขาจะพบกับความคับแค้นและความยากลำบากทั้งวันที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพและวันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์แต่ผู้ใดก็ตามที่พยายามฝืนอารมณ์ของตัวเองในสิ่งที่มันค้านกับบทบัญญัติของศาสนาคนคนนั้นจะพบกับความสุขจะพบกับความสุขสบายในวันที่เขานอนอยู่ในหลุมฝังศพและวันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาที่เขายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ฉะนั้นคนที่เขามีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวของเขาคือคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเขาจะมีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวเองและเขาจะไม่ทรยศคดโกงตัวเองและเขาจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันวันหนึ่งที่เขากลับจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนเหล่านั้นเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกห่างจากการทำตามอารมณ์ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความพินาศเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ในอัลกุรอานสำหรับคนที่ทำตามอารมณ์และคนที่อดทนอดกลั้นไม่กระทำสิ่งใดตามอารมณ์ของเขาในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวัศบิรนัฟซะกะมะอัลลซีนยะดอูนร็อบบะฮุมบิลฆดาติวัลอาชียูรีดูนวะจฮะมุฮัมมัดเจ้าจงอดทนตัวของเจ้าจงอดทนที่จะอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่วิงวอนบรรดาผู้ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นคือบรรดาผู้ที่กระทำอิบาดะห์เหล่านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตะอดุอัยนากะอันฮุมและเจ้าอย่าได้ละสายตาทั้งสองของเจ้าออกจากบรรดาคนเหล่านั้นตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยาเพียงเพราะว่าเจ้าต้องการปรารถนาความสุขที่มีอยู่ในดุนยาวะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะและมุฮัมมัดเจ้าอย่าได้เชื่อฟังคนที่เราได้ทำให้หัวใจของเขาเผลอไผลจากการรำลึกถึงเรานั่นหมายความว่าบรรดาคนที่ไม่มีอีมานบรรดาคนที่หลงไหลกับดุนยาเมื่อคนเหล่านั้นมีลักษณะเหล่านั้นเขาจะไม่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้คนเหล่านั้นหลงลืมการรำลึกถึงพระองค์ละเลยต่อการรำลึกถึงพระองค์อันเนื่องมาจากการที่เขาเริ่มจากตัวของพวกเขาเองซะก่อนอัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งท่านรอซูลบอกว่าอย่าเชื่อฟังบรรดาคนเหล่านั้นวัตตบะฮาวาและอย่าเชื่อฟังบรรดาคนที่ทำตามอารมณ์ของเขาวะกานะอัมรุฮูฟูรุตอเพราะแท้ที่จริงการงานของบรรดาคนเหล่านั้นจะเป็นโมฆะจะสูญสลายแปลว่าจะไม่ได้รับการตอบแทนแล้วอัลลอฮฺตะอาลาสั่งรอซูลของพระองค์ให้กล่าวบอกว่าวะกุลมุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าอัลฮักกุมิรร็อบบิกสัจธรรมความถูกต้องนั้นมาจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าของพวกเจ้า ฟะมันชาฟัลยุมินวะฟะมันชาฟัลยุมินวะมันชาฟัลยักฟุรดังนั้นผู้ใดปรารถนาอยากที่จะศรัทธาก็ศรัทธาและผู้ใดปรารถนาอยากที่จะปฏิเสธก็จงปฏิเสธเลยนี่ไม่ใช่เป็นคำสั่งแต่นี่เป็นการขู่ให้ระวังถึงการลงโทษอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าอินนาอาตดนาลิลซอลิมีนะนารันอะฮาตบิฮิมซุรอดิกุฮาอัลเลาะห์บอกแท้ที่จริงเราได้ตระเตรียมนรก ไว้สำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาคือคนที่ทำตามอารมณ์ของพวกเขาคือคนที่ละเลยต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกนรกในวันกิยามะห์จะมีกำแพงที่สูงตั้งงานปิดห้อมล้อมพวกเขาเอาไว้วะอียัสตะกีซูเมื่อพวกเขาขอร้องขอความช่วยเหลือหิวน้ำอยากจะกินน้ำเพราะในนรกไม่มีน้ำเย็นเหมือนกับชาวสวรรค์เมื่อพวกเขาถูกทรมานด้วยกับไฟนรกถูกทรมานด้วยกับต้นซักกูมต้นน้ำเขาจะร้องขอความช่วยเหลือร้องขอน้ำดื่มอัลลอฮ์บอกยูกอซูบิมาอินกัลมุฮลิยัชวิลวูยูอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้พวกเขาได้น้ำแต่น้ำนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับทองแดงที่ถูกหลอมละลายอันเนื่องมาจากความร้อนนั่นแปลว่าเขาจะถูกลาดลงบนตัวของพวกเขาบนใบหน้าของพวกเขาจนกระทั่งว่าใบหน้าของพวกเขานั้นไม่เกรียมอันเนื่องมาจากความร้อนของน้ำร้อนในนรกอัลลอฮ์จึงบอกบิซัชชราบุวะซาอัตมุรตะฟะกามันช่างเป็นเครื่องดื่มที่ชั่วช้ายิ่งและช่างเป็นที่พำนักที่เลวร้ายยิ่งแต่สำหรับคนที่มีอีมานคนที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เขาไม่อาธรรมต่อตัวของเขาคนที่เขาไม่ปฏิบัติไม่ทำตามอารมณ์ของเขาอัลลอฮ์บอกอินนัลลซีนะอามานุวะอามิลุศศอลิฮาตแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายอินนาลานุดีอุอัจรมันอะห์ซะนะอามะลาแท้ที่จริงเราจะไม่ทำให้รางวัลของบรรดาคนเหล่านั้นสูญหายไปไหนอุลาอิกะละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮันอันฮารอัลลอฮ์บอกชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ซึ่งสวรรค์เหล่านั้นจะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านเบื้องใต้ของพวกเขายูฮัลลานะฟีฮามินอาซาวิรมินซะฮับพวกเขาจะสวมใส่กำไรที่มาจากทองคำวะยันบาซูนะซิยาบันคุดรัมมินซุนดุซิลวะอิสตับรักและพวกเขาจะสวมใส่อาภรณ์ที่ทำมาจากผ้าไหมสีเขียวจะมีทั้งผ้าไหมที่มีเนื้อหยาบและผ้าไหมที่มีเนื้อละเอียดมุตตะกิอีนะฟีฮาอะลัลอาราอิกพวกเขาจะนอนเอกเขนกอยู่บนเตียงในสวรรค์เนียมัสซวาบวะฮัสุนัตมุรตะฟะกาช่างเป็นการตอบแทนที่ดียิ่งและเป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมในโลกอาคิเราะห์นั่นคือรางวัลตอบแทนสำหรับคนที่เขาไม่กระทำตามอารมณ์ของเขาในดุนยาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากการทำตามอารมณ์ที่มันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะอดาอัดดีน واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.